รีวิว Channel สวัสดีค่ะ ทำกินเองวันนี้นะคะ ขอนำเสนอเมนูข้าวอบกุนเชียงในหม้อหุงข้าว เมนูง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ เริ่มจากการหั่นกุนเชียงเตรียมเอาไว้ก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำข้าวหอมมะลินะคะ ไปล้างน้ำนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ รอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำดื่มลงไปค่ะ เพื่อเตรียมจะหุงข้าวนะคะ แล้วเราก็เทกุนเชียงที่เราหั่นเตรียมเอาไว้นะคะ ลงในหม้อหุงข้าวได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปหุงนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที แต่เนื่องจากว่าหม้อหุงข้าวเราเป็นสไตล์มินิมอลเล็กๆค่ะ ก็ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ช่วงเวลาที่รอนะคะ เราก็เตรียมพริกน้ำปลานะคะ เพื่อมากินกับข้าวอบกุนเชียงของเรานะคะ ใส่มะนาวลงไปนะคะ ใส่หอมแดงลงไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็หั่นเปลือกมะนาวนะคะ เพิ่มความหอมลงไปหน่อยค่ะ แล้วก็เพิ่มความนัวด้วยนะคะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ เติมเข้าไปค่ะ เราใช้น้ำปลาเป็นสูตรโซเดียมต่ำนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตานะคะ น่าทานมากๆเลย เดี๋ยวรอข้าวสุกก่อนนะคะทุกคน และแล้วข้าวก็สุกจนได้ค่ะ ดูสิคะทุกคน หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ ทำง่ายไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขอตัวไปทานก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ